แม่น้องเพลงพิมพ์ลดาครับผมเคลื่อนไหวแล้วหลังจากน้องเพลงพิมพ์ลดาประกาศชัด
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับแม่แพรพาแสงทอง
ใช่
เนาะเลือกแม่แพ้วแล้วก็ทางบอสบิ๊กก็ได้คืนสัญญาให้กับน้องเพลงโดยที่ไม่เก็บค่าฉีกสัญญาสักบาท
แมน
ปกตินะค่าฉีกสัญญาเป็นหลักเจ็ดหลักนะหลักล้านนะแต่เพิ่นใจกว้าง
ละเป็นละ แมน ค่ะ
เพิ่นเปิดโอกาสให้น้องเลือกในเมื่อเพิ่นสองคนเป็นคนไปเดินทางไปรับน้องอยู่บ้านเองแม่น่บอแล้ววันนี้น้องอยู่ในจุดตรงกลาง
ใช
ที่จะต้องเลือก
ใช่ค่ะ
น้องพ่อน้องเลือกแต่อยู่กับแม่แพ้วบอลบิ๊กบอกว่าเคารพในการตัดสินใจ
ความของน้องแมน
แล้วก็อวยพรให้น้องต่ออีกนะก็ขอ่ให้
ใช
FC แฟนคลับฮักหนูหลายๆแล้วก็
อืม
เป็นเด็กน่ารักแบบนี้ตลอดไปว่าจังซี่
แมนแมน เคารพในการตัดสินใจน้องแต่ก็ยัง
แม่น ได้ยิน ได้ยินตั้งแต่ว่าตอนแม่เพิ่นอยู่ในอันในไลฟ์อันในแถลงข่าวก็เป็นนางนำกันเนาะเพิ่นก็ได้บอกว่า
อันนั้นอะไร ค่ะ
เพิ่นลำบากใจที่จะต้องเลือกเพราะว่าเพิ่นฮักบอสทั้งสอง
แม่เพิ่นทั้งสอง
อืม
เพิ่นกะบ่ได้คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้จุดที่บอสทั้งสองเลิกกัน
แม่น อืม
อ่ะเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็ยัง
เพิ่นก็บอกว่า อืม
ฮักกันดีเนาะ
แม่นบ่คิดว่า 5 เดือนต่อมาจะเป็นแบบนี้
บ่คิดว่าจะ แมน
อ่า
ตั้งแต่อยู่มาก็ดีมาตลอดบอสทั้งสองก็ดีมาตลอด
ครับ อืม
คือตัดสินใจยากมากแม่น่ะเลือกให้น้องเพลงไม่ได้
แม่แม่บอกว่าสิเด้แต่กูแม่บอกว่าให้น้องเลือกเอาที่น้องสบายใจ
แม่ก็คือ ให้น้องเลือกเองแมน
ให้น้องเลือกเลยว่าน้องอยู่ตรงไหนแล้วสบายใจ
อ่า แมนค่ะก็คือให้น้องเป็นคนตัดสินใจเอง
อืม ครับผม
แล้วน้องก็ตัดสินใจอยู่กับแม่แพรวเพราะว่าน้องชอบหมอลำ
ครับ และล่าสุดนะครับผมทางคุณแม่ของน้องเพลงพิวดาออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
ใช
แล้วก็แท็กหาน้องเพลงนำมาจังไหนแน่
่ save #save เพลงพิมรดาในด้วยจ้า
อืม
เพราะว่าเจอดราม่าหนักมากขนาดตอนไลฟ์ก็ยังเจอดราม่าค่ะพี่น้องโดนด่าโดนว่าโดนเนรคุณอะไรสารพัดอย่างใช่ไหมคะ
แมน ครับผม อืม
อ่ะแม่ก็โพสต์ว่าตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาปี 66 จนถึงวันนี้ 14 มีนาปี 67 ระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมาแม่ยังจำวันที่บอสทั้งสองคนมาหาครอบครัวที่บ้านนาเรียงบอกว่ามารับน้องเด้อจ้ะมารับน้องเด้อครับมารับไปเป็นลูกสาวค่ะณตอนนี้แม่ยังถามตัวเองทุกวันว่านี่ฝันไปหรือเปล่าถ้าหากแม่แก้ไขอะไรได้สิ่งที่อยากทำคือ แฮชแท็ก อยากให้บอสทั้งสองกลับมารักแล้วก็เข้าใจกันเหมือนเดิม เพราะทั้งคู่ต่างเป็นผู้สร้างน้องเพลงมาด้วยกัน
อืม
แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วและแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ แม่ก็เคารพในการตัดสินใจของบอสทั้งสองและแม่อยากให้มีวันนี้เลยวันที่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้แบบนี้
อืม
มันลำบากใจมากๆนะ
ครับผม
เพราะทั้งสองท่านเป็นผู้มีพระคุณทั้งคู่กับอีหลา
อืม
สำหรับใครที่ไม่เข้าใจ แม่รู้ต้องขออภัยด้วยจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ใส่รูปพนมมือเนาะขออภัยด้วย
ครับผม
สำหรับคนที่เข้าใจแม่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สุดท้ายนี้แม่อยากบอกทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าน้องจะอยู่กับใครจริงๆแล้วก็เป็นผู้มีพระคุณของน้องทั้งสองท่านเลยนะคะ
ครับ
และครอบครัวของเราก็รักและก็เคารพบอสทั้งสองมากๆเลยค่ะ
ครับผม
สุดท้ายแม่รู้ก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลง ขอบคุณแอดมินพี่พลอยสวยที่เป็นเหมือนทุกอย่าง ขอบคุณ FC ใกล้ไกลและก็ทั่วโลกค่ะ แล้วก็แท็กน้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะ
อืม
พี่น้องเนี่ย
ครับผม
แม่น้องได้โพสต์ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะนี่ไง
อืม ครับ
เราก็เปิดโพสต์จาก เนี่ยโพสต์แม่คุณแม่
อ่ะ แมน
เนี่ย
แล้วหลังจากนั้นนะครับคอมเมนต์กับเขามาอืม
ว่าจังไดเนี่ย
รักเหมือนเดิมจ้า อ่า คอมเมนต์นี่ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เด้อครับแม่
อ่ะ ค่ะ
อืม กำลังเบิงไลฟ์สดค่ะแม่น้ำตากะไหลน้ำน้อง
ค่ะ
คอมเมนต์เข้าใจทุกๆคนจ้า เป็นกำลังใจให้เสมอ
ค่ะ รักเหมือนเดิม
เห็นข่าวเอาคลิปแม่รู้กับน้องเพลงตอนเอากระเช้าไปหาผู้ใหญ่บ้านคุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่อ่อนน้อมถ่อมตัวมากเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก
อ่อนน้อม ค่ะ ค่ะ
พ่อกับแม่เป็นแบบอย่างที่ดีมาก
เป็นแบบอย่างที่ดี กะคือพ่อแม่เพิ่นกะว่าเป็นบอสทั้งสองเหมือนเป็นหัวหน้าเนาะเป็นหัวหน้าลูกน้องเพลงอย่างเงี้ยก็เคารพถึงว่าจะอายุมากกว่า
ครับ อืม ครับ อืม
บอสทั้งสองคนก็คือเพิ่นกะอ่อนน้อมถ่อมโตกะบ่แม่นว่าเจ้าของอายุหลายกว่า
ครับ
ก็เป็นแบบอย่างที่ดี
ครับผม
ลูกสาวเพิ่นเก่งมีความสามารถสู้ๆค่ะน้องเพลง
ครับเคารพในการตัดสินใจของน้องเพลงค่ะน้องเป็นคนชัดเจนตั้งแต่ต้น
ค่ะ
จำได้ว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาน้องเคยบอกว่าชอบหมอลำวันนี้น้องก็พูดเหมือนเดิมสู้ๆค่ะขอให้สำเร็จในอาชีพจะคอยให้กำลังใจเรื่อยๆค่ะ
สู้ต่อไปทำดีที่สุดนางเอ้ยอุปสรรคคือหน้ากำลัง เป็นว่าคือกำลัง
อืม
ก็คือถ้าไม่มีอุปสรรคมันก็เป็นไปไม่ได้ว่า
ครับ
ต่อไปมันจะราบรื่นหรืออะไรมันต้องมีอุปสรรคทุกคนค่ะพี่น้อง
นี่ครับ แอบเสียดายที่ไม่ได้อยู่กับโตเกียวแต่ก็ดีใจกับน้องที่น้องทำตามความฝันคืออยากเป็นหมอลำมืออาชีพครับ
ค่ะสู้สู้จ้าน้อง
อืม
แม่รู้น้องเพลงติดตามตั้งแต่วันออดิชั่นจ้าอยู่กับไผกะฮักคือเก่าจ้าเข้าใจถึงปัญหาบ่มีไผรู้ว่าอนาคตเพิ่นสิบ่ได้อยู่นำกันเนาะเพิ่นเลิกกันน้องก็ต้องเลือกเป็นกำลังใจให้
ครับ ครับผม
รักเหมือนเดิม
ครับเป็นกำลังใจให้น้องเพลงน้องเป็นคนกตัญญูรู้คุณรักพ่อบิ๊กแม่แพรวแต่เราเคารพในการตัดสินใจของน้องค่ะน้องชอบหมอลำต้องชื่นชมบิ๊กที่ให้โอกาสน้อง อ่าส่วนตัวเราทั้งสองฝ่าย ส่วนตัวเรารักทั้งสองฝ่ายสู้ๆนะทุกคนชื่นชอบที่ผลงาน
เบาโจ้คนนี้บอกว่าน้องควรจะเลือกทั้งสองเพราะไปได้ทั้งสองวง เพราะไปได้ทั้งสองวงบอสบิ๊กก็แจ้งว่าไม่ห้ามใครว่าขึ้นทั้งสองวงค่ะอย่าดราม่านะคะเพราะไม่โอเคแล้วอันนี้ขอชี้แจงนะคะมันเลือกทั้งสองไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
มันอยู่กับการระยะเวลาการระยะอะไรนะระยะทางด้วยนะแล้วก็
ระยะทาง แล้วก็มันคนละวงมันคนละค่ายแล้วในตอนนี้
คนละวงแล้วใช่แยกกันแล้วค่ะ
อืม
คือไม่ได้ร่วมกันแล้วไม่ได้ร่วมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบ่ได้เป็นผัวเมียกันแล้วเพิ่นก็
อืม บ่ได้เป็นเครือเดียวกันแล้วอืม
บ่ได้เป็นเครือกันแล้วแล้วเพิ่นก็แยกเงิน
อืม
กันหาเงินแล้วแหม
อืมอืมอืม
ก็คือต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้น้องตัดสินใจว่าต้องเลือกคันบ่เลือกก็คือมันก็ยากค่ะอนาคตมันก็
อืม
ยากยากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้
อืม
ทางโตเกียวมิวสิกก็ได้รับ
อุ๊ย คอมอ่ะ
อะไรนะ
เห็นเขาไม่ได้ตกใจ
ว่าจังใด
แม่น่าจะบอกสอนให้ลูกสาวซื้อพวงมาลัยมากราบขอบคุณและกราบลาพ่อบิ๊ก ที่พ่อบิ๊กลงทุนปั้นให้ดังและ ไม่คิดค่าปรับที่ผิดสัญญาไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ให้เอาเพลงไปร้องทำมาหากินต่อน่าจะสวยงามมากกว่านี้ค่ะ
อันนี้ก็แฟนคลับแนะนำนะคะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือแนะนำแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ารับหลังจะให้หรือไม่ให้แต่ว่าอันนี้ก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณแล้วที่ให้โอกาสเนาะ
อืมอืมอืม อืม ครับอ่ะ คอม คอมเมนต์นี้ก็เอามาคล้ายๆกันบอกว่าควรจะมีพวงมาลัยไปกราบพ่อบิ๊กบ้างนะคะน่าจะน่ารักกว่านี้อ๋ออ๋ออืม
แอบเสียดายที่ไม่ได้อยู่โตเกียวเพราะชอบความชัดเจนแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ก็สู้ๆเนาะ
อืม
แม่เป็นกำลังใจให้ยังไงก
ครับ
็ นางแพรวสุดยอดน้องเลือกแล้วต่างฝ่ายกะสิสบายใจเนาะแยกย้ายกันเนาะมาหากิน
อืม อืม ครับผม
เพื่อครอบครัว ก็ขอให้น้องโชคดี เรามักเด็กผู้หญิงแบบนี้โกะน่ารักติ๋มติ๋ม
อืม
แต่ว่ามันมีคนหนึ่งอะไม่ใช่คนหนึ่งหลายคนที่ไม่ชอบบุคลิกของน้องแต่น้องก็ตอบไปแล้วว่าน้องเป็นคนอย่างนี้เราจะไปเปลี่ยนยังไงล่ะ
อืม อืม ครับ
เป็นเด็กห้าวๆเป็นเด็กพูดจากระโปกกระเปกเนาะ
อืมอุ้ย อืมอืมนี่
คอมเมนต์อ่ะ
อืมคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าใครที่มาว่าน้องนี่คุณคือผู้ใหญ่ที่ใจร้ายมาก
อันนี้ก็ถูกอยู่นะ
สงสารน้องกำลังใจค่ะไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้หรอก
ใช่
แยกย้ายใครอยากสนับสนุนใครหรืออยู่ข้างใครก็ต่างคนต่างคิดอย่าสาดสี
ใช่ แม่นเพราะว่าน้องเพลงนั้นบ่ได้ไปเฮ็ดความเดือดร้อนให้คนอื่นเลยไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปว่าใครหนึ่งวันนี้ไม่ได้ออกมาตอบโต้เลยใดๆทั้งสิ้นใช่อยู่ดีๆน้องก็โดนด้วยแล้วทีนี้โดนด่าเรื่องมารยาทโดนด่าเรื่องคำเว้าคำจานี่ผู้นี้ว่าเด็กน้อยเกิดเมื่อวานคำเว้าคำจาแก่แดดคักๆไปใส่ก็ไปโหลดบ่งามบ่มวนข่อยทีมผู้ใหญ่บ้านจ้าไผด่ามามาฉันกระดากลับอันนี้มันไม่ใช่แบบว่า
อ่า อืม อืม อยู่ซื่อๆก็ได้รับผลกระทบนำ อืม อืม อืม
มันไม่เหมือนผู้ใหญ่เลยก็คือเหมือนผู้ใหญ่รังแกเด็กนะถ้าพูดอย่างนี้เนาะแมน
อืม นี่ดิเนาะนี่ดิคอมเมนต์นี่บอกคอมเมนต์นี่ยาวแค่คัก
เอออันนี้ในไลฟ์สดอันนี้ในไลฟ์สด
มาคอมเมนต์ของแม่เลยนะในคอมเมนต์ของแม่นะบอกว่า
อืม
บางครั้งแม่ก็ต้องอบรมลูกบ้างเวลาตอบคำถามให้สัมภาษณ์บางทีโอ้ขอแคปไปก่อน
อืม อืม
บางทีตอบแบบมั่น เกิน
อืม
อืม
แต่ว่า
ไม่ถ่อมตัว
อืม
คนที่เขาแต่งเพลงทำเพลงให้ก็หวังได้กำไรบ้างแต่น้องมาทำกับเขาแบบนี้น่าเกลียดเกิน คนที่ไม่ลืมบุญคุณคนจะได้ดีแม่น้อง
น้องไม่ได้พูดถึงเรื่องบุญคุณ
อืม
น้องไม่ได้อกตัญญูหรือเนรคุณนะคะ
ครับ
คือบอสทั้งสองบอสบิ๊กบอสแพลวเป็นคนไปรับน้องแล้วก็ให้โอกาสน้องทั้งสอง
อืม
น้องเลือกแม่แพลวก็ไม่ผิดพ่อแม่แพลวก็ให้โอกาสน้องตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ แค่อืม
พ่อบิ๊กก็ไม่ได้ว่าอะไรที่แม่แพลวที่ไปอยู่กับแม่แพลวก็ให้น้องตัดสินใจเองอันนี้น้องไม่ได้เนรคุณใครน้องจะเลือกใครก็ได้ค่ะพี่น้อง
ครับ ครับผมอ่ะนี่คลิปนี่คือออกมาขอ
อืม
save น้องเพลงพิมดาแล้วคุณแม่น้องก็มาโพสต์เนาะ
ขอ save ใช่
อยากจะให้เข้าใจน้องแล้วในเมื่อน้องเลือกแล้วเขาเคารพในการตัดสินใจของน้อง
อ่ะ แมน แมนค่ะเคารพ
สนับสนุนผลงานกันต่อไป
ใช่ใช่
เพราะน้องเป็นคนมีความสามารถ
แมน
สนับสนุนชื่นชมในผลงานของน้องเนาะ
ใช่ น้องยังมีอนาคตอีกไกลค่ะเพราะว่าน้องก็เพิ่งอายุ17ปี
ครับผม
ยังไงก็สู้ๆนะคะน้องเพลงจะไปอยู่ไหนแฟนคลับที่รักหนูก็สนับสนุนหนูเหมือนเดิมบ้านฮักน้องเพลงพิมพ์ลดาก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
แมน ครับ อืม ครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อบิ๊กเหมือนที่บอกแหละพ่อบิ๊กแม่แพรวที่ให้โอกาสน้องแต่วันนี้ในเมื่อน้องต้องเลือกน้องเลือกแล้วก็ควรเคารพในการตัดสินใจของน้องนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ขอบ ถูกค่ะ
แฟนคลับ FC ถ้าจะคอมเมนต์ก็ขอระมัดระวังในการคอมเมนต์นิดนึงนะครับขอความกรุณาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเพราะว่าคอมเมนต์ของคุณที่คุณพิมพ์ออกมาโดยที่ยังไม่ได้คิดอาจจะไปกระทบกับจิตใจของคนที่เขาอ่านแล้วซึ่งเขาเป็นเด็กด้วยเด็กอายุ17ปีพอมาเจอคอมเมนต์แรงๆแบบนี้จะรับได้ยังไงจะรับไหวหรือเปล่าเราต้องคิดด้วยคิดซะว่าน้องเหมือนลูกเหมือนหลานเราเวลาลูกหลานเราเจอคอมเมนต์แรงๆแบบนี้หรือว่ามีคนมาว่าทั้งที่ว่าเขายังไม่ทำอะไรเลย
อืม กระทบ ใช่ แมน เออ คุณใช่ คุณก็ต้องปกป้องลูกหลานคุณไหม ไม่ใช่ว่าคุณจะมาตอกย้ำให้เขาเสียใจให้เขาขนาดนี้ด่าเขาขนาดนี้เนาะ
เมียน หรือต่อให้คุณไม่รักเขาเหมือนลูกเหมือนหลานคุณไม่ได้ชื่นชอบเขาแล้วกับปล่อยผ่านเลื่อนผ่านบ่ต้องมาเบิงบ่ต้องคอมเมนต์เพิ่นก็ได้หรือฟังคลิปหรือว่าเห็นน้องเห็นสัมภาษณ์หรือว่าเห็นคลิปแล้วบ่มักน้องว่าน้องเว้าจังซั่นจังซี่ว่าบ่เฮาบ่มัก
save ดีกว่าค่ะ อืม แมนค่ะ ค่ะ ปล่อยผ่านอืม แมน
เลื่อนผ่านเลยบ่ต้องคอมเมนต์แต่การที่คุณบอกว่าคุณบ่มักน้องแต่คุณฟังคลิปเพิ่นจนจบแล้วคุณไปคอมเมนต์เพิ่นน่ะคือ
แมนค่ะ แมน
จังใดคุณจับผิดหรืออหย่างจังใดเพิ่น
เออจังใดเป็นคนจังใดแมนเป็นคนจังใดเออก็บ่เข้าใจคือกัน
นี่พี่น้อง อ่ะฝากด้วยนะครับสู้ๆทุกฝ่ายให้กำลังใจทุกฝ่ายเลยเราเข้าใจเพราะว่าเราอยู่ตรงกลางเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อีหลีน่ะเขาเอ่นว่าคนกลางลำบากใจที่สุด
ใช่
ตอนนี้น้องเพลงพิรดาน่ะตอนแรกอะเหมือนเป็นคนกลางเลยนะ อยู่ทางไหน
ไม่รู้จะเลือกใครอืม
อยู่ทางไหนอีหยังจังไหน
แยก คันเป็นน้องคันมีพลังพิเศษนะน้องจะขอแยกร่างอืม
อืม อืม แยกล่าง แยกล่างออกมาเลย
นี่แหละแต่มันแยกบ่ได้ค่ะพี่น้องมันก็ต้องเลือกค่ะพี่น้อง
อืม อ่า
อ่ะเคารพในการตัดสินใจของน้องเนาะ
อ่ะ ครับผม
ไปได้ให้กำลังใจน้องเพลงพิมพ์ลดาต่อไปนะคะ
ครับสู้ๆนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ